สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงสะพานสองร้อยปีนะครับ หรือสะพานเกียงของจังหวัดอุบลเฮานะครับ ตอนนี้ ทหารอากาศนะครับ โดยกองบิน wing21 นะครับผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบิน wing21 นะครับ เพิ่นได้สนับสนุนเรือนะครับ เรือทองแบนเพื่อที่จะมาอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนนะครับ เพื่อที่จะข้ามฟากไปฟังวารินหรือว่าฟังวารินมาอุบลนะครับ เพิ่นมีความห่วงใยให้พี่น้องประชาชนหลายนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งภาพข้างหลังกันเลยครับผม
บอกให้ฉันเลิกตาม ลองหันกลับไปมองเส้นทางที่มา เปิดหัวใจลองดูนั่นดาวเต็มฟ้า แค่กลับหลังแล้วเดินกลับคืนที่มา อย่าเพิ่งถอดใจ เดี๋ยวตะวันจะคืนกลับมาหาเอง ดวงที่มันลับลงตรงทะเลใต้ตามให้ทันก็เพียง แค่ย้อนคืนไปสู่ทิศตะวันออก
ครับผมตอนนี้เราก็อยู่เทิงเรือ โดยสารแล้วนะครับ เพื่อที่จะไปส่งพี่น้องชาวอุบลนะครับ ไป ฟังวารินนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์น้อง กันนะครับ ว่าเป็นจังไรแน่ครับ ครับ ลำบากบ่ครับที่น้ำน้ำน้ำท่วมในอุบลในปีนี้ครับ
ลำบากค่ะลำบากลำบากแรงค่ะ
<laughs>
เพราะว่าอ่ามันมันมีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเรา
ครับ อ๋อ
จากปกติเราอ่าไปทำงาน
ครับ
เวลาปกติแต่ว่าช่วงนี้น้ำท่วมก็ได้เผื่อเวลา
อืม
เผื่อเวลานี่ก็คือเป็นชั่วโมงเลยค่ะจากป้กติไปหกโมงเราก็ต้องเผื่อตีห้าเพราะว่า
โอ ครับ เขาก็ต้องเพื่อเพื่อเวลาขึ้นมาอีกกันบ่ครับ
แม่นค่ะเพราะว่า
ต้องตื่นให้เช้าขึ้น
แม่นค่ะเพราะว่าอย่างเช่นแบบ
มันก็ มันก็หลายอย่างเนาะครับ ครับ
เรามาอ่ารอขึ้นเรือ
ครับ
ก็ต้องมาต่อแถวพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ไปเช้าคือกันเราก็ต้องเผื่อเวลาจั่งซี้นะค่ะมันก็จะเฮ็ดให้เราเมื่อยมีผลค่ะมีผลต่อการใช้
ครับ
พบกัน ตรงทิศตะวันตื่น
ครับ นี่ก็คือฝั่งวลินนะครับ ที่เราจะมาส่งผู้โดยสารแล้วก็ส่งพี่น้องประชาชนชาวอุบลนะครับ จากฝั่งพุ่นมากกับประมาณ เกือบสองโลนะครับเราก็ขี่เรือมาฮอดแล้ว นี่คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศ พี่น้องชาวอุบลนะครับที่ได้รับความลำบากนะครับ
เส้นทางที่ฝันกับทางกลับบ้านคือเส้นเดียวกัน ถ้าเข้าใจแล้วก็ลุกขึ้นเดินไปตามที่ใจฝัน อดทนอีกนิดเถอะนะอีกเดียวก็ได้สบตาตะวัน แค่เดินตามดาวนำทางดวงนั้นเดี๋ยวมันก็เช้า ไม่มีคืนใด ยั่งยืนนานและไม่มีวันใดไม่เลิกรา พ้นราตรีก็มีที่ว่า ย้อนคืนมาให้เข้าใจ
ให้ความรักนำทางไป ใกล้หรือไกลก็ไม่สำคัญ สักวันหนึ่งความจริงความฝันจะได้พบกัน